สวัสดีค่ะพี่น้อง มาเด้อมื้อนี้สาวอุดรสิพากินไส้กรอกเด้อจ้า ไส้กรอกนี่ฮ้อนๆเลย กับขิง มีขิงดอง มีผักกับเนาะ อันนี้น้ำจิ้มสาวอุดรเฮ็ดเองจ้า น้ำจิ้มไส้กรอก เหนียวๆ ตาแซ่บบ่ แซ่บ แซ่บ ความแซ่บ กับบักแตงจ้ะ มาเด้อจ้ะ ขิงดอง เบิ่งเด้อพี่น้อง ไส้กรอกนะจ้ะ ไส้กรอกเส้น น้ำจิ้ม มาเด้อ กินกับสาวอุดรจ้า ย่างแล้วใหม่ๆเลย ครับ ขิงดองสูตร มันแซ่บ สาวอุดรใส่เกลือนำจักหน่อย น้ำจิ้มลูกชิ้น อันน้ำจิ้มไส้กรอกกับเฮ็ดคล้ายๆกัน แต่ว่าใส่หอมเจียวลงไปนำจ้ะ กลับไปเลย มาได้น้ำจิ้มนี่แล้วแซ่บ น้ำจิ้มสูตรมะขามเปียก ใส่อันกระเทียมดองไปนำ คนๆเลยจ้ะ เฮ็ดเป็นของกินเล่น อาหารว่าง บ้านเฮามันสิเป็นอะไส้กรอกน้อยไส้กรอกเส้นน้อย ไส้กรอกเส้นใหญ่ก็มีบ้านเฮาก็มีว่าไส้กรอกน้อยมันกินเป็นคำๆดีเนาะแซ่บหลายพี่น้องเอ้ยแซ่บบอกตรงๆเลยว่าแซ่บไส้กรอกมึงยังฮ้อนๆอยู่เลยกินขิงผักกะหล่ำหน้าฮ้อน ปกติมันบ่มีผักกะหล่ำอีกแบบนึงมันแข็ง มันได้เพิ่งได้กินหน้าฮ้อนเนี่ยจ้ะหน้าฮ้อนเนี่ยเฮ็ดสุกี้เฮ็ดหมูกระทะเฮ็ดอีหยังกะซ่างมีกะหล่ำช่วงนี้อีกช่วงนึงกะหล่ำบ่มีมีกะหล่ำแข็งแซ่บหลายคุยน้ำจิ้มใส่หอมเจียวนำ เพื่อความหอม ขิงดอง เฮ็ดเอง พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ยมันแซ่บ ดองใหม่ๆเด้อ คันซื้อเขา รสชาติมัน ขาดความหืนของอันขิง อันนี้ ส่วนหนึ่งบ่ทันได้ตัด ฝากเลยนะจ้าฝากช่องเนี่ย ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามช่อง สาวอุดรนี่นะจ้า พ่อใหญ่ไปส่งลูกชาย ลูกชายไปเตะบอล นัว น้ำจิ้ม นัวแล้วน้ำจิ้ม น้ำจิ้มสูตร รสชาติคล้ายๆบ้านเฮา ออกหวานๆ สมน้อยๆ บ่เฮ็ดส้มหลาย เฮ็ดส้มมะขามเปียกความหอมของมะขามเปียก มันเข้ากัน สั่งเพิ่นมารอบสองแล้ว ไส้กรอก เมื่อก่อนเคยสั่งเพิ่นรอบหนึ่ง มันแซ่บดีไหมจ๊ะ งวดนี้เลยลองสั่งมาอีก สั่งมากินเบิ่งอีก คิดพ้อบ้านเฮา ญาติพี่น้อง มีพี่น้องอยู่ผู้หนึ่ง อยู่ใกล้กันนั่นจ้ะ บ้านใกล้กัน เพิ่นเฮ็ดไส้กรอกน้อยขาย ขี่รถขายอ้อมบ้าน ขี่รถขายทุกหม่อง สองสามหมู่บ้าน ให้ผัวลาวไปขาย คันอยู่บ้านซื้อลาวกินประจำ ลาวเฮ็ดแซ่บ ขิง พี่น้อง เห็นบ่ แซ่บ เตรียมไว้ เฮ็ดเป็นกะละมัง ให้พ่อใหญ่กับลูกกินนำ เดี๋ยวสิลองกินอยู่นี่เบิ่งเนาะ เห็นบ่จ้ะ ย่างฮ้อนๆ บ้านเฮาเสียบไม้ ขอละ 10 ขอละ 10 บาท 15 บาท แซ่บจ้า กินนำกันเด้อ มันหากินยากพี่น้อง ก็สิว่า มันหากินยาก ไส้น่ะ หาซื้อยาก คันหาซื้อไส้บ่ได้ มันก็แซ่บ มันต้องสั่งเขากิน เขาเจ้าเฮ็ดขาย ก็เลยสั่งเพิ่นมากิน โอ้ย สาวอุดรแซ่บหลาย เห็นบ่พี่น้อง แต่ว่าอิ่มแล้วเด้อ ขิงดอง แซ่บ ไปเด้อจ้า ไปเลย เดี๋ยวสิลาแล้ว กินจะสะอึก โอเคเด้อจ้า ไปแล้วจ้า สวัสดีจ้า